โอเคครับเรียบร้อยตอนนี้เราอยู่วัดช้างให้ ถ้า เราจะเดินทางไปเบตงจากหาดใหญ่เนี่ย มันไปได้2เส้นทางเส้นหนึ่งคือเลี่ยงตัวเมืองยะลาไปเลยครับไม่ผ่านตัวเมืองยะลาแล้วก็ จะเข้าไปทางเบตงได้เลยแต่อีกเส้นหนึ่งคือเราจะผ่านตัวเมืองยะลาเป็นอีกเส้นหนึ่งก็จะผ่านวัดช้างให้ ผมแนะนำถ้ามาจากหาดใหญ่ออกจากหาดใหญ่สายๆเนี่ย เราสามารถ ผ่านเพื่อมาสักการะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ได้ครับที่นี่เลย เข้ามาวัด ก็ทั่วไปก็จะมี ตรวจวัดอุณหภูมิใส่หน้ากาก แล้วก็ มีวิหารหลวงพ่อมาทำบุญเอาดอกไม้ธูปเทียนนะทำบุญกับไหว้หลวงพ่อได้แล้วก็ จุดหนึ่งสำหรับคนไทยพุทธ ที่มาที่นี่เขาอยากจะมาบูชา หลวงพ่อ รูปเคารพหลวงพ่อมา ไว้บูชาไว้พกพากันเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับก็จะมีจุดที่ขายอยู่ทางฝั่งนี้ ตัวจะเป็นสำนักงาน ที่เป็นพระบูชาซึ่งของแท้แน่นอนเพราะว่าทำที่วัดนี้แต่ว่าอาจจะเป็นรุ่นหลังๆซึ่งถ้าเราไม่ได้คิดมากเรื่องมูลค่าเราคิดเรื่องจิตใจเนี่ย ก็โอเคครับซื้อเราก็เป็นที่ระลึกเป็น เขาเรียกอะไร เป็นสิริมงคลกับเราได้นะครับนี่ก็คือวัดช้างให้จุดหนึ่งที่ควรแวะ ตามมาเลยครับเดี๋ยวอันนี้อยู่ที่สำนักงานมูลที่ หลวงพ่อ นี่แล้วหลวงพ่อทวดวัดช้างให้เนี่ยก็จะ มีหลวงพ่อทวดรุ่นที่ทำมาซื้อไปฝากญาติพี่น้อง เพื่อนร่วมงานอะไรได้ครับก็คือจะมีองค์ที่แบบ เราซื้อได้ไม่ได้เป็นเหมือนรุ่นแรกๆที่ราคาแบบว่า สูงมากๆอันนี้เราซื้อฝากเนี่ยแฟนผมซื้อฝากมาดูซื้อไหน นี่ครับบูชาไม่ใช่ซื้อเขาเรียกอะไรเขาเรียกบูชา องค์ละ15 บาท20 บาท50 บาท แล้วแต่งบเลยแล้วแต่ว่าเราจะฝากใครนี่
15 บาท
อันนี้องค์ละ15 บาทซื้อไปฝากเด็กๆหรือเพื่อนร่วมงานได้เป็นสิริมงคลกับชีวิตครับ นี่บรรยากาศ ก็ไม่ได้คึกคักเหมือนก่อนแต่ก็เขามีคนครับช่วงปีใหม่ ก็ถ้าแวะมาก็เป็นที่ระลึกได้ เราซื้อไว้เก็บให้ลูกให้หลานฝากญาติฝากอะไรได้นะครับก็ประมาณนี้เดินทางต่อเลยครับเจอกันจุดหน้า